ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับคาร่าแม่ลูกอ่อน หญิงสาวที่ปรากฏตัวในรายการโหนกระแส เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับตัวเองและลูกน้อยที่เพิ่งคลอดได้ไม่ถึงเดือน หลังอ้างว่าถูกอดีตสามีทอดทิ้ง ในรายการวันนั้นอดีตสามีของคาร่าได้โฟนอินเข้าร่วมรายการ และพูดในมุมของตัวเอง ซึ่งเนื้อหาที่เขาเล่ามามีความขัดแย้งอย่างชัดเจนกับสิ่งที่คาร่านำเสนอ หลังจากรายการออกอากาศโลกโซเชียลเริ่มจับตาไปที่ตัวคาร่าอย่างหนัก โดยเฉพาะในประเด็นการตรวจ DNA ของเด็ก ซึ่งเธอตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดจึงไม่ยอมให้ตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อลูก ยิ่งทำให้หลายคนตั้งคำถาม และเพิ่มความคลางแคลงใจในฝั่งของคาร่ามากขึ้นไปอีก เมื่อวานนี้ก็ยังมีการจับ